เอาล่ะจะพาไปภาคการเกษตรบ้างค่ะ ถ้าพูดถึงการเกษตรนะคะ จังหวัดพิจิตรถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่พี่น้องเกษตรกรที่นั่นเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวมากมายเลย แม้ว่าจะได้รับผลกระทบเราปฏิเสธไม่ได้นะ เรื่องผลกระทบโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยนะคะ เขาจะได้รับผลกระทบอย่างไร แต่พลังใจนั้นเต็มเปี่ยม วันนี้จะพาไปดูพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอวังทรายพูนค่ะ ที่นั่นเนี่ยเขาปลูกแตงโมนะคะ แตงโมซอนย่าและภาพที่เห็นตรงนี้มาเปิดท้ายขายของกันที่ศาลากลางค่ะ ออกมาเปิดเผยว่าผลผลิตปีนี้นะคะ ดีกว่าปีที่แล้ว แล้วก็พี่น้องข้าราชการนะคะ ที่ศาลากลางเขาก็แห่ซื้อตุนกันไว้แบบเยอะเลยทีเดียว อุ้ยแตงโมดูสิ
ค่ะ
แดงเลยสวยเลยนะคะ ตรงนี้เขาแห่ซื้อตุนไว้เพื่อจะรับประทานในช่วงวันหยุดนี้แหละค่ะ เป็นกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ปลูกแตงโมจากหมู่ที่ ห้า ตำบลหนองปลาไหล อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตรค่ะ เขานำแตงโมพันธุ์ซอนย่ามาเปิดท้ายขายที่บริเวณหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดพิจิตร เรียกว่าคัดผลผลิตเกรดคุณภาพ ผ่าให้ลูกค้าชมสดๆเลย เนื้อที่แบบตกทรายสีแดงฉ่ำๆ
อืม
ขายในราคาลูกละ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห ต้องช่วยกันแบกอะค่ะคุณ <laughs> ลูก สี่สิบ บาทต้องช่วยกันแบกเลยทีเดียวนะคะ มีน้ำหนักเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมเลย พี่น้องเกษตรกรที่นั่นเขาบอกว่าผลผลิตในปีนี้ออกดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากไม่กระทบเรื่องของศัตรูพืชเพลี้ยไฟเลย และสำหรับ
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าคุณมัทธิลาอยากจะไปเลือกซื้อต้องรีบไปหน่อยนะคะ เห็นว่าเพียงแค่ช่วงเช้าช่วงเดียว
โอ้ยดูสิ
ทั้งกระบะทั้งรถกระบะที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยงเลย เกลี้ยงจริงๆ เพราะมันลูกโตแบบนี้เนาะน่าทานมากๆอืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เนื้อทราย แดงฉ่ำ
ค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ใครสนใจนะคะ เขากระซิบมาแล้วว่าถึงแม้ว่าวันนั้นน่ะ เมื่อวานนี้จะหมดเกลี้ยงไปเลยแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณศิวพร แต่ว่าวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้เจอกันเหมือนเดิมที่บริเวณหน้าเสาธงที่เดิมเลยที่จังหวัดพิจิตรค่ะ กับแตงโมซอนย่าจากพี่น้องเกษตรกรวังไซพูนค่ะนะคะ โอ้ยน่าทานมาก
น่าทานมากค่ะเนื้อแดงตกทราย
แล้วเม็ดมันน้อยเนาะแตงโมเดี๋ยวนี้เนาะเม็ดน้อยเทียว
แต่ว่าหนึ่งลูกหนักประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม
ก็คือช่วยกันสองคนน่ะ
คุณมัทธิดาค่ะ
สองคนต้องช่วยกันหิ้วอ่ะสาวๆไม่สามารถจะหิ้วเองคนเดียวได้เลยอ่ะนะคะ
ลูกใหญ่มากค่ะ
โอ้โห นี่เอาไปออกกำลังกายได้เลยนะ ก่อนปอกทาน <laughs> นะคะ เอาละค่ะ ก็ให้กำลังใจกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรยังมีพลังใจกันอยู่นั่นไงเห็นไหม
ค่ะ
ต้องช่วยกันหิ้วอ่ะคุณ <laughs> ลูกโตจริงๆค่ะ
ค่ะ